ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูตัวรอกหยดน้ำ Pioneer Empire กันนะครับ สินค้าตัวนี้จะเข้ามาเติมนะครับ ก็ตัวรอกจะมาพร้อมกับ body สีเทาเงานะครับ สเปคก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับ กำลังเบรก แปด กิโลนะครับ ลูกปืน หกบวกหนึ่ง นะ แล้วก็ระบบหน่วงนะครับ เป็นระบบหน่วงแม่เหล็ก ให้แม่เหล็กหน่วงมา สิบ เม็ดนะครับ ปรับระดับหน่วงได้อยู่ที่ ห้า ระดับนะครับ ตัว spool เป็น spool แกนยาวนะครับ แต่งซิ่งให้พร้อมนะครับ สวยๆ นี่นะครับ แล้วก็สำหรับแขนนะครับ แต่งมาให้เหมือนกันนะครับ แขนจะเป็นแขนแต่งเจาะรูนะครับ แล้วก็ตัว knob เป็น knob หุ้มยางนะครับ กันลื่น แล้วก็ทรงจับถนัดมือด้วยนะครับ Star Drag เวลาปรับกำลังเบรกมีคลิกเสียงให้นะครับ ตัวรอกจะมีทั้งหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ถ้าใครสนใจปัดขวาได้เลยนะครับ